หญ้าหวานแล้วเล่าเรื่องชานิดนึงนะคะชาชงสมุนไพรนพเก้านะคะกินก่อน ทำไมกินเย็นนะคะเพราะว่าใส่มะขาม ทุกคนคะ ชาชงของเรานะคะมีคนบอกว่าใส่น้ำตาลนะคะมีไขมันหรือเปล่าอะไรแบบนี้คุณคะมันหวานเพราะหญ้าหวานนะคะบ้านครูนะคะมีหญ้าหวานเป็นกระปุกกระปุกกระปุกเลยค่ะเพราะว่าครูค่ะตอนนั้นไปเรียนไปศึกษาเรื่องของ สมุนไพรแล้วครูก็หลงรักสมุนไพรทุกคนครูมีหมดแล้วค่ะขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดที่เป็นสมุนไพรแท้ๆนะคะ แล้วก็ไม่สกัดค่ะทุกคนป่นแท้ๆนะคะเขาก็บอกว่าอุ้ยชานพเก้าน่ะสงสัยจะใส่น้ำตาลนะคะเพราะหวานอะไรประมาณนี้นะคะเด็กก็กินได้ทุกคนไปดูต้นบุญนะต้นบุญกินสูตรเข้มข้นนะคะต้นบุญลูกแม่จ๋ากินสูตรเข้มข้นจืดไม่กินจางไม่กินเอาสูตรเข้มข้นคุณดูนะคะแข็งแรงโคตร ไปดูต้นบุญนะหล่อมากเด็กอะไรไม่รู้เริ่มแบบเริ่มโตเริ่มหล่อเริ่มหล่อเริ่มหล่อทุกคนแล้วฉลาดมากคำพูดคำจานี่ หน้าตีหน้าหยิกทุกคนเด็กนี่แหละลูกนพเก้าเป็นแบบนี้ทุกคนใครมีลูกมีหลานเหลนหลนอยากให้ฉลาดนะคะ บอกเลยให้กิน เพราะว่าเราเอาของดีให้เขากินมันไม่มีสารเคมีมันไม่มีคือดีกว่าให้เด็กไปติดน้ำอัดลมนะทุกคนนะยิ่งเขาติดน้ำอัดลมยิ่งเขาติดน้ำหวานคุณยิ่งต้องให้เขากินนะเพราะว่ามันจะได้ขับสิ่งที่ร่างกายเราไม่ต้องการออกไงทุกคนเข้าใจไหมลูกเราเนาะโอ้โหเด็กเนาะช็อกโกแลต โกโก้อะไรอย่างเงี้ยของคู่กันถ้าเราให้เขากินอย่างเงี้ยค่ะมันจะช่วยในการแบบว่าเฮ้ยดึงของไม่ดีออกทุกคนขับของไม่ดีออกนะคะเพราะฉะนั้นให้กินไปนะทุกคนนะ